สวัสดีครับ แฟนคลับ FC ผู้ที่กดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ทั้งช่องซีบีครับ โอ้โฮมสเตย์โฮมสเตย์
อัน
ปาดฮาเลม
ฮาเลมฮาเลม
โอ้ฮาเลมแหมสุดยอดหลีว่าฮาเลมแหม
ดีบ่ดีบอกไปขี่ไปล่ำไป
ฮะ
ปีนกันแค่หน้าลุ่งกันแค่หน้าดีแท้
พระเอกฮอดดี้
เอิ้นรถหยัง
ซูซูกิแคริบเบียน
เอิ้นรถหยังรถทหาร
ซูซูกิแคริบเบียนรอครับ
ออฟรถคือหยัง
โอ้ย โอ้ย ไปไปรัก
รถนอนครับ รถนอน
ถามยัง
รถนอนคือรถฮอดดี้อีหลีวะ
แม่นครับ
เสียอยู่อย่างเดียว
เสียอย่างเดียวอันไหนครับเสียบีครับ
บ่มีห้องน้ำ
บ่มีหัวหน้าบ่เป็นหยังครับเผาน้ำปั่นมันเอาครับ
ป้าลูกกระเดียงบ่พี่
นะ
ว่าเป็นผู้ชายลูกกระเดียงอะ
นี่เหรอเอากับผู้ชายโอ้ยมันยาวมาแต่ออกรถ
ปาดนางเอกเข้า
อาบน้ำแล้วค่ะ
หลังจากอาบน้ำแล้ว
เดี๋ยวพี่ นอนทางไหน
ฮะ เนี่ย
ตรงนี้เลยครับเฮ้ยเปิดเนี่ย
ไปนอนใส่สัน
ทักไปผมรับ
อยาวาอยาวา
ผมรับแล้วตอนทักไปน่ะ
ไปนอนไหนเมื่อคืน
นอนอยู่บ้านพี่สาวผมแล้วหลังเก่าผมแล้วครับ
นั่น เห็นบ่
หลังอ่อนมองงานที่เขาเล่นมือนั่นแหละอยุติดคู่น่ะแล้ว
เพราะนั้นว่าเออคอยไปหนางานดอกเข้าถักว่ามาเด้อมาเด้อมาแม่
แล้วเลยเหรอครับเล่นเด็กเนาะ
งานอยู่ติดคู่
พูดเด้
บอหมายถึงว่ามือที่เขาเล่นอยู่บอวินน่ะไหมนั่นแหละอยู่แถวๆนั่นแหละ
เพราะนั้นเขาถักไปเอิญมาให้มานอนเป็นหมู่
เอาพออยู่ในล่างรถบนนี้ครับเนี่ย
ล้างรถแล้วก็เฮ็ดไม้ครับ ตั้งแต่หลับรถมาพุ่นเด้เพิ่งได้ล้าง
ถ้ากำลังเนี่ย
เออ
ว่ามันถือว่าได้ขนของออกจากรถขึ้นรถเล่าติดเนี่ยไปล่างขึ้นกันแล้ว
ได้ล้างจนยังบ่เขาบอกว่าโอ้รถเจ้าถึงมาเหม็นแนววะ
งานตลาด
เขาขับรถบ่ได้
และที่ร้านเอ๊ะมันจะละลาดเปิดว่าซ้ำกันร่างกองเปิดอีด่าลองเพลงหัวกูด้วย
ยังก็
ป้าโทษมาตัวนี้เมื่อใดสวยพ่อไง
ตลาดนี่ตลาดอุ้งอิงเด้อสิบอกให้
เป็นอย่าง
เป็นที่สูงห้วย
ไปร้านไหนเขาเปิดเบิด
ทุกร้าน
เออ
ละ
เปิดเพลงอีพอครับ
มาตัวนี้
ใช่แล้วค่ะคุณพ่อเขาเปิดเพลงอุ้งอิงนี่แหละ
คือว่าจังไดก่อนนี่มานี่
ไป คูเปอร์
คูเปอร์
น้องคูเปอร์
ออกเสียงยากเนาะคูเปอร์
น้องคูเปอร์
โอ้เห็นในแบบนี้ได้มาไล่ได้ครับ
น้องคูเปอร์เป็นเด็กติดแม่ค่ะ
น้ำแม่น
มาไล่ได้เท่าไหร่แล้วเนี่ย
ครับผม
ตอนนี้มาลัยได้5,000 กว่าบาท
อันไหนครับ
อืม
การนั่งที่หนา
แต่ว่ายังไม่ได้นะเพราะว่าเดี๋ยวรอ YouTube เดือนหน้าออกก่อนเขาส่งเป็นสติกเกอร์มา
<laughs>
รักแกเตียงนอนได้
เฮ้ยแต่ว่าไอ้กันใส่จ้องกันเด้อสีขาวนั่น
สามารถเอนนอนได้นั่งได้
ไอ้กันใส่จ้องแล้วสีขาวเนี่ย
โอ้ยมันใส่ได้เบิดทุกอันเลยครับถือว่าดีเบิดทุกอันเลย
แต่ว่านี่ดีแห้งเด้อฮอดีเด้อ
นะครับ
เนี่ย
มันเป็นใช่ดีแห้งกะจริงอยู่เสียบีแต่ว่ามัน
พูดอ่ะ
หนัก
พูดอ่ะพูดอ่ะ
ตอนผมก็ใส่จังสิละตอน
หมุนได้
ใส่ นี่ผมใส่แบบนี้
หมุนได้พร้อม ตลาดของมือสองญี่ปุ่นครับ ตลาดมือสองญี่ปุ่น เลือกเอาเลยจะเอาอะไร ตลาดมือสองญี่ปุ่น ตลาดหลายครับพี่น้อง ตลาดมือสองญี่ปุ่น ของใช้ของสอยนะเยอะมากเลย โอ้ มีหอนไม้กอกด้วย สุดยอดเลยอันนี้ ครับ อยากได้อะไรจ๊ะ
เนี่ยมันไปปู ฮะ
สีขาวนุ่มกว่า
โอ้มันใหญ่โผดเนี่ย
ไอ้กันใส่บุ๊กครับ
ฮะ
บุกร้าน บุกร้าน เฮ้ยเบิ่งแม่กันใช่สิเอาละพุ่น
ได้ไหมได้ไหมเสี่ยบี้ได้อะไร
ได้อะไรไม่ได้อะไรเลย
อยากได้โต๊ะอะครับโต๊ะแคมป์
เอา
โอ้ อยากจะพี่อยากได้อะไรถามได้
ครับ
ซื้อแล้วมีรถใส่หรือเปล่าแค่นั้น รถใส่ โอเค
โอ้ย เข้ามาข้างในแห่งหลายคัก สินค้ามือสองส่งตรงจากญี่ปุ่น ได้ยังเหรอฮอดดี้
เอาอีกนะ
มาดูมาดู เพื่อมันมีปืนอ่ะเฮ้ยนี่
ได้ยังจะบีบให้ยางเข้าไป ไม่หนา
สินค้ามือสองครับส่งตรงจากญี่ปุ่นครับ นอนเฝ้าสินค้ามือสอง ตึบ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  ตึบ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  เอาครับมือแรกอย่าลืมไม่พลาดครับพ้อกันหน้าเวทีครับ อยู่ตลาดเสริมสุขครับพี่น้องครับ มาเด้อมาเด้อครับ มือแรกครับ มือแรกพ้อกันแน่นอนครับ ศิลปินรับเชิญไอเพชรสหรัฐครับ มือนี้ไลฟ์สดกลุ่มปิดนะครับมือแรกครับ มือแรกเลยนะครับ วันนี้นะครับ ซื้อบัตรเด้อ
แล้วจะได้เนี่ยพอดี
บัตรราคา200
พักติดพอดีป่ะ
โอเค
ได้ป่ะ
ได้ บัตรราคา299 บาทครับมือแรกครับ ซื้อบัตรซื้อตั๋วพี่น้อง เอา คลิปนี้ไว้สนิทตัวลาก่อนพอกันใช่
ครับสวัสดีครับ
มือแรกพอกันครับ โอเคครับ
ขอบคุณทุกยอดกด Subscribe นะครับ ขอบคุณทุกยอดไลค์และยอดแชร์ กดกระดิ่งติดตามคอนเทนต์ดีๆเรื่องราวดีๆทางช่องซีบีท้ายคลิปครับ มีคลิปดีๆครับ นี่เลยครับ คลิปดีๆที่จะนำเสนอแฟนคลับ FC อย่างต่อเนื่องครับ ฝากติดตามคลิปดีๆด้วยครับผม โอเคครับ สวัสดีครับ